สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 8:30 นะคะ พอดีคุณครูตั๊กเพิ่งกลับมาจากชลบุรีนะคะ เพิ่งมาถึงตอน 6:30 นี้เองนะคะ ตอนนี้สมาชิกมานั่งรอกินข้าวแล้วนะคะ เมื่อเช้าตัวแรกที่วิ่งไปรับครูตั๊กก็คือ นี่ค่ะ น้องบู้นะคะ น้องบู้กับลูกๆนะคะ ตัวนี้เป็นลูกของน้องบู้นะคะ ตัวนี้ก็ลูกของน้องบู้นะคะ และนี่พี่กล้านะคะ วันนี้เดินเข้ามาในรั้วเลย อันนี้แม่ดำเล็กนะคะ ตอนนี้เด็กๆรอกินข้าวแล้วนะคะ ทุกคน คิดถึงมากนะคะ นี่กลับมาครูตั๊กก็ซักผ้าซักอะไรเก็บกระเป๋า แล้วก็เพิ่งได้เตรียมอาหารให้เด็กๆนี่นะคะ ทุกคน แล้วนี่พี่อ้วนนะคะ ทุกคนพี่อ้วน <laughs> แล้วก็โค้กกับสไปซ์อยู่ในบ้านนะคะ นี่ค่ะน้องสไปซ์น้องโค้กอยู่ชั้นขนมไม่รู้ทุกคนเห็นไหมนะคะเนี่ยค่ะอยู่ชั้นขนมในบ้านนะคะ แล้วก็มาดูครอบครัวแม่ขาวนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ครบเลย5ตัวนะคะ นี่ค่ะ คิดถึงเด็กๆกันไหมคะ <laughs> ครูตั๊กไป2วัน2คืนนะคะ พอดีมีธุระก่อนกลับก็แวะทำธุระที่กรุงเทพด้วยนะคะ ส่งหลานชายนะคะ ไปส่งหลานชายไปเรียนนะคะ เมื่อคืนก็อยู่ที่สุวรรณภูมินะคะ ทุกคน แล้วก็เสร็จแล้วครูตั๊กก็กลับมาเลยนะคะ เนี่ยคิดถึงลูกๆมากเลยนะคะ ทุกคนเขาได้ยินเสียงครูตั๊กเขาดีใจนะคะ ทุกคน อ๋อวันนี้คุณครูตั๊กจะขอแจ้งข่าวเรื่องน้องบี้นะคะ น้องบี้ที่เหมือนสิงหาที่เคยวิ่งมาเล่นกับคุณครูตั๊กนะคะ ตอนนี้น้องบี้ขังอยู่ในกรง3วันแล้วนะคะ ทุกคนก่อนที่ครูตั๊กจะไปกรุงเทพน้องบี้มีอาการผิดปกตินะคะ ก็คือ มีอาการตาขวางแล้วก็เกลี้ยวกราดแล้วก็ไล่กัดแมวทุกตัวไม่เลือกหน้านะคะ โดยไร้สาเหตุนะคะ ก็คือกัดแมวที่ ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ10กว่าตัวนะคะ แม้กระทั่งพี่กล้าพี่ขาวเองวันนั้นพี่ขาวโดนกัดแบบ ค่อนข้างรุนแรงนะคะ ทั้งๆที่พี่บี้ตัวเล็กกว่า ก่อนที่ครูตั๊กจะไปกรุงเทพ ครูตั๊กก็เลยแปลกใจว่าทำไมเขามีพฤติกรรมเกลี้ยวกล่อมจากแมวที่มีลักษณะอ่อนโยน แล้วก็เรียบร้อยนะคะ ครูตั๊กก็เลยหาข้อมูลแล้วเลยสงสัยว่าเขาอาจจะ อันนี้ครูตั๊กใช้คำว่าอาจจะนะคะ อาจจะเป็นพิษสุนัขบ้านะคะ แมวพี่ชายนะคะ แล้วทีนี้ครูตั๊กก็เลยเอากรงให้ไปขังไว้ดูอาการ 5-7 วันนะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างแล้วจะเอาไปหาหมอนะคะ ทุกคน เพราะว่าลักษณะของน้องบี้คือไม่กินข้าว แล้วก็เก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวไม่เลี้ยงลูก3ตัวไม่ยอมใกล้ลูกเลยนะคะ แล้วก็กระฟัดกระเฟียดแล้วก็ขู่คำรามเหมือนเสือตลอดเวลานะคะ แล้วเขาจะกางเล็บออกนะคะ ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ ก็เลยสั่งทุกคนว่าห้ามจับน้องบี้นะคะ แม้แต่พี่ชายเองนะคะ หรือสมาชิกในครอบครัวของพี่ชายเองตอนนี้ทุกคนจะไม่จับน้องบี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ครูตั๊กกลับมาแล้วเดี๋ยวจะแวะไปถามพี่ชายนะคะ ยังไม่เจอกันเลยแต่บี้ยังอยู่ในกรงนะคะ ทุกคน แต่อาการเดียวที่เขาไม่มีคือน้ำลายฟูมปากต้องขอแจ้งก่อนนะคะ เพราะว่ากลัวจะเอามาติด สมาชิกตัวอื่นๆ เพราะว่าวันนั้นพี่ขาวโดนกัดค่อนข้างรุนแรง และพี่ขาวสู้กลับนะคะ ทุกคน แล้วมาไล่กัดน้องตัวเล็ก3ตัวด้วยนะคะเป๊ปซี่ก็โดนกัดนะคะ ทุกคน เป๊ปซี่โดนกัดด้วย ตอนนี้ต้องสังเกตอาการทุกตัวนะคะ เพราะว่าแมวของพี่ชายยังไม่ได้ฉีด พิษสุนัขบ้านะคะ ทุกคนตอนนี้ขอแจ้งข่าวเรื่องน้องบี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ครูตั๊กจะเทอาหารให้เด็กๆก่อนแล้วถึงจะไปถามไถ่อาการน้องบี้แล้วจะอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ สีเหมือนกันเลยอยู่ตรงนี้ อันนี้แม่ดำเล็กนะคะ ทุกคนไม่ใช่ลูกน้องบี้นะคะ แต่สีเขาคล้ายกันนะคะเดี๋ยวให้พี่กล้ากินก่อน เมื่อเช้ามาถึงครูตั๊กให้อาหารเม็ดทุกตัวแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ข้าวต้มนะคะ แล้วก็เนื้อไก่ฉีก แล้วก็ปลาทูนะคะ น้องอ้วนเรียบร้อยมาก ไหนล่ะโค้กอยู่ไหนลูก ดูพี่สไปซ์นะคะ สไปซ์นั่งคอยกินข้าวนะคะ ทุกคนสไปซ์ก็วิ่งไปแล้วคุณครูตั๊กต่อจากน้องบี้นะคะ โค้กอยู่ไหนลูก ทุกคนคะน้องโค้กปีนโต๊ะทำงานครูตั๊กค่ะ <laughs> นี่ค่ะน้องโค้ก คิดถึงวันนี้สมาชิกครบนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กขอตัวเอาข้าวให้เด็กๆแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะทุกคนคะเมื่อสักครู่นี้เด็กๆกินข้าวกันแล้วนะคะ แต่พอดีคุณครูตั๊กลืมบันทึกคลิปนะคะ ตอนนี้หลายตัวกินข้าวอิ่มแล้วนะคะ แม้แต่น้องโค้กสไปซ์ก็กินอิ่มแล้วนะคะ โค้กสไปซ์กินในห้องเรียนครูตั๊กเลยนะคะ แล้วก็แม่ดำเล็กกินในห้อง5นะคะ นี่ครอบครัวแม่ขาวนะคะ โกโก้วิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อันนี้น้องเป๊ปซี่นะคะ เป๊ปซี่อิ่มแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังครูตั๊กกันนะคะ อันนี้เป็นครอบครัวน้องบี้นะคะ อ๋อ น้องบู้นะคะ น้องบู้ แล้วก็ลูกๆนะคะ แล้วก็พี่อ้วนนี่พี่อ้วนนะคะ ดำขาว อิ่มแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ข้าว อิ่มทุกตัวแล้วนะคะ พี่ก้า เมื่อกี้พี่ก้าวิ่งไปแล้วนะคะ ทุกคน ให้พี่ก้ากินก่อนนะคะ ได้กินครบทุกตัวนะคะ <laughs> น้องอ้วน อันนี้ลูกน้องบู้ อันนี้ลูกน้องบู้นะคะ <laughs> อิ่มแล้วนะคะ ทุกคนดูน่ารักมากเลย เนี่ยมานั่งอย่างเงี้ยนั่งเฝ้าครูตั๊กได้นะคะ เหลือน้องบู้ยังไม่อิ่มบู้กินข้าวต้มนะคะ ทุกคน ตอนนี้ครูตั๊กเติมข้าวต้มให้กับครอบครัวแม่ขาวแล้วเดี๋ยวเราไปปล่อยแม่ดำเล็กก่อนนะคะโค้กกับสไปเล่นอยู่ในห้องเรียนนะคะ ทุกคนไม่กล้าออกมาเพราะว่ากลัวพี่กล้าอาหารจะกัดนะคะ 2 วันครูตั๊กไม่ได้ขังแม่ก็ไล่พี่ก้าให้อยู่พี่ก้าชอบมาเฝ้าหน้าห้อง5นะคะทุกคน อันนี้แม่ดำเล็กนะคะดำเล็กอิ่มแล้วนะนากินข้าวหมดเลยเก่งมากเกลี้ยงเลยนะคะทุกคนทั้งอาหารเม็ดแล้วก็ ข้าวแล้วก็เนื้อไก่ฉีกอิ่มเลยล่ะคะน้องอยู่บนห้องเรียนนะลูกเดี๋ยวแม่ให้สไปซ์กับโค้กลงมาเล่นกับดำเล็กนะ <laughs> ค่ะทุกคนคะยังไงวันนี้ครูตั๊กคงมีคลิปสั้นๆมาฝากเพราะว่าหลายคนคงคิดถึงสมาชิกของคุณครูตั๊กนะคะยังไงวันนี้คุณครูตั๊กกับลูกๆลาไปแล้วนะคะ ได้ยินเสียงพี่กล้าร้องซอยถัดไปนะคะทุกคนเนี่ยดังลั่นเลยไปแล้วนะคะไปซอยข้างๆวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ <laughs> ฉุกละหุกนิดนึงนะคะวันนี้ กลับบ้านได้แล้วตัวเล็กหนูอิ่มแล้วลูกไปกลับไปหาลุงโจ้นะ กลับบ้านนะคะหน้าเหมือนโกโก้เลย <laughs> ท้องก็กลมไปกลับบ้านตัวเองแม่ตั๊กจะอาบน้ำแล้วลูกบ๊ายบายค่ะ ค่ะทุกคนคะ และสุดท้ายตัวที่วิ่งมาหาครูตั๊กก็คือตำลึงนะคะ <laughs> วิ่งมาหาครูตั๊กเมื่อสักครู่นี้เองนะคะปิดท้ายคลิปจริงๆแล้วค่ะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ มีไก่ย่างให้ตำลึงนะคะมีไก่ย่างค่ะ มามามากินข้าว แล้วนั่นน้องบู้กับลูกมานอนเฝ้าครูตั๊กนะคะทุกคน มามามากินข้าวนะเอ้าโค้กกลับไปนะคะนอนเล่นอยู่ในบ้านนะคะลาไปจริงๆแล้วค่ะสวัสดีค่ะ เอาตำลึงมากินข้าวแล้ว